5 ข้อของการตกปลาหน้าดิน เหยื่อนั้นเป็นตัวช่วยในการเรียกปลาเข้ามากินเบ็ด ซึ่งจะมีการผสมแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น การหมักหัวเหยื่อ การทำเหยื่อปลานิล การทำเหยื่อปลาตะเพียน การทำเหยื่อปลายี่สก จะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไป ตามแต่นักตกปลาทุกท่าน หมายนั้นจะมีส่วนสำคัญในการตกปลามากสำหรับนักตกปลาทุกท่าน ซึ่งจะมีผลต่อการกิน การเข้ากินเหยื่อในแต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ใต้น้ำอาจจะมีตอ หรืออุปสรรคที่เรียกว่าสาหร่ายที่เป็นตัวอุปสรรคที่สำคัญในการตกปลาของทุกท่าน อุปกรณ์ คือส่วนสำคัญในการตกปลาของทุกท่านและนักตกปลาทุกท่าน ช่วยให้การตกปลาของเราง่ายขึ้นสะดวกขึ้น สามารถตกไปยังจุดที่เป้าหมายที่ท่านต้องการได้ง่ายขึ้น เล่นปลาได้สนุกมากยิ่งขึ้น บางครั้งในการตกปลาอุปกรณ์ต้องเหมาะสมกับปลาประเภทที่เราจะตก เทคนิคในวิดีโอข้างต้นนี้เป็นการนำปลาขึ้นโดยไม่ใช้สวิง โดยใช้เทคนิคเล่นปลาให้เหนื่อยแล้วค่อยนำเข้าขึ้นฝั่ง ในกรณีที่ว่าเราไม่มีสวิงหรือไม่มีคนตกปลาให้เรา อย่างเช่นการตกปลานิลทำไมถึงต้องใช้เบ็ดเล็ก บางท่านนักตกปลาทุกท่านอาจจะรู้กันว่าในการตกปลานิลเราอาจต้องใช้เบ็ดตัวเล็กเพื่อความพลิ้วในการกินของเขาติดปลาง่าย แต่บางพื้นที่อาจจะใช้ไม่ได้สภาพแวดล้อมจะส่งผลต่อการกินของปลา อย่างเช่น อากาศ ฝนตก แดดร้อน อาจจะมีผลต่อการกินของปลาทำให้ปลากินอืดหรือไม่กินเลย หรือบางครั้งอาจจะกินจัดมาก ในการตกปลาทุกครั้งระดับน้ำก็เป็นผลที่ส่งผลต่อปลาที่เราจะตก ปลาแต่ละประเภทเขาจะมีระดับน้ำที่เขาอยู่ และระดับน้ำที่เขาอยู่ไม่ได้